เนี่ยเหรอชีวิตดาวมหาลัยหรูหราหมาเห่า สมัยเรียนนะ เรียนก็เก่งแข่งอะไรเนี่ยก็ชนะไปหมด <laughs> สุดท้ายชีวิตตกต่ำกลายเป็นแม่ค้าขายกล้วย
ฉันขายกล้วยแล้วมันผิดตรงไหนฮะ
ผิดสิ ผิดที่ชีวิตแกเนี่ยนะตกอับ ไม่พัฒนา อ่ะ ไหนๆก็ขายกล้วยแล้ว ช่วยอุดหนุนแล้วกัน
นี่แหม่มถึงแกจะเกลียดฉันแต่แกก็ไม่ควรทำแบบนี้ป่ะ กล้วยจ้ะกล้วย กล้วยไหมจ๊ะ สดๆใหม่ๆใหญ่ๆออกจากสวนเลยจ้ากล้วยจ้า กล้วยไหมจ๊ะพี่ชาย
กล้วยมีแต่หวีใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ
สวยเหมือนคุณขายนี่ละจ้ะ
ครับ เออ ทำไมหน้าน้องคุ้นๆเหมือนนางเอก MV เพลงหลาก้อนคำจังเลยครับ
ใช่ค่ะพี่จำได้ด้วยเหรอคะ
โอ้ยจำได้ พี่ฟังประจำเพลงนี้ พี่ชอบนักร้องเขาบ่าวนินพรสวรรค์
อ๋อค่ะ
แล้วกล้วยหวีเท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
ถ้างั้นพี่เอา2หวี ไม่ต้องทอนครับ
ทำไมใจดีจังเลยล่ะจ๊ะ
เอานะ พี่อยากอุดหนุน
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เฮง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 นะ
แหม่ม แกพาฉันมาที่ไหนวะเนี่ย ไหนบอกว่าจะพามาดูที่ไง
โอ้ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วที่ตรงเนี้ยนะที่สวยมากทำเลดีมากถ้าได้มาเนี่ยทำกำไรงามเลยแหละพลาดไม่ได้ไป
กล้วยจากกล้วยใหม่ๆใหญ่ๆออกจากสวนเลยจ้าเอ้าเฮ้ยไอ
เอาเปา เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีหรือเปล่า
เออฉันสบายดีแล้วแกล่ะ
สบายดี นี่ขายอะไรอ่ะ โห กล้วย เดี๋ยวนี้เป็นแม่ค้าขายกล้วยแล้วนะ เออ เดี๋ยวช่วยอุดหนุน
ดีเลย
แมม ช่วยอุดหนุนเพื่อนหน่อยสิ
ใครเพื่อนมัน ฉันไม่ได้มีเพื่อนแบบเนี้ย เนี่ยเหรอ ชีวิตดาวมหาลัย แต่ก่อนเนี่ยนะทั้งเรียนเก่งแข่งอะไรเนี่ยก็ชนะทุกอย่าง สุดท้ายชีวิตตกต่ำมาเป็นแม่ค้าขายกล้วยขายหวี
ฉันขายกล้วยแล้วมันผิดตรงไหนคะ
ผิดสิ ก็ผิดที่ชีวิตแกเนี่ยนะ ไม่พัฒนาตกอับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อุดหนุนหน่อยแล้วกัน
แมม ทำไมทำกับเพื่อนแบบนั้นอะ ให้มาอุดหนุนเพื่อน ไม่ได้ทำแบบนี้
ทำไมอ่ะก็ฉันเกลียดมันอ่ะมันเนี่ยนะแย่งฉันทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องผู้ชาย ทำตัวแบบดัดจริต
โอ้ยพอแล้วไป เปาขอโทษด้วยนะ
แกขอโทษมันทำไมเรา
เดี๋ยวไว้นะเจอกันใหม่ โอ้ยแมม
นี่จ้ะเจ๊ จ่ายครบตรงเวลา
ดีมาก โอเคจ้ะ ครบ ขอบใจมากจ้า
ตรงเนี้ยสวย
อืม
ไม่มีเบอร์โทรอ่ะ
นั่นน่ะสิ ทำเลดีนะ
เออทำอะไรดีแต่จะไปหาเจ้าของที่ไหนวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าพวกคุณสองคนติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ หรือว่าสนใจเช่าพื้นที่ตรงนี้
อ๋อใช่ค่ะพอดีว่าฉันเห็นว่าที่ตรงเนี้ยทำเลดีพื้นที่สวยก็เลยจะเช่าไปทำธุรกิจอะค่ะ <laughs> เออไม่ทราบว่าคุณพี่เนี่ยเป็นคนที่นี่หรือเปล่าคะแล้วรู้จักเจ้าของที่ไหม
อ๋อฉันนี่แหละค่ะ เป็นเจ้าของพื้นที่เช่าตรงนี้
งั้นดีเลยครับพอดีว่าเราสองคนเนี่ยสนใจที่ตรงนี้มาก พอดีว่าทำเลดีนะครับแต่ว่าอยากทราบราคาว่าค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ล่ะครับ
ที่เช่าตรงนี้นะคะ เดือนละ50,000 บาทค่ะ แต่ว่าต้องทำสัญญาเช่า3 เดือนนะคะ
50,000 3 เดือนก็150,000ละครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงเลยล่ะ เดือนละ50,000แพงจะตาย อ๋อ <laughs> พี่คะขอสักเดือนละ30,000ได้ไหมคะพอดีว่าหนูเนี่ยทำธุรกิจหลายที่เพิ่งเป็นเจ้าของธุรกิจใหม่อะค่ะ
หลายที่อะไร นี่ที่แรก
จะขับทำไมล่ะ <laughs> นะคะพี่นะถือว่าเห็นแก่ลูกนกลูกกาตาดำๆนะคะ30,000นะคะพี่หนูไม่ค่อยมีตังค์ช่วงเนี้ยมัน นั่นนะคะ <laughs> นะคะ
อืม เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ ฉันเห็นความตั้งใจของพวกคุณสองคนที่อยากได้พื้นที่เช่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองถามน้องสาวฉันก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้องสาวฉันเป็นหุ้นส่วนกับฉัน
โอ้ยดีเลยค่ะแล้วน้องสาวคุณพี่อยู่ไหนคะเนี่ย
อ้าว นั่นไง มาพอดีเลยเป้ามาตรงนี้หน่อยจ้า เปาหายไปไหนมาเนี่ย
ฉันไปขายกล้วยมาจ้ะ
ไปขายกล้วยอีกแล้ว เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก แทนที่จะไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าสวยๆ อันนี้อะไร เข้าสวนไปเอากล้วยมาขายอีกแล้ว
ก็ฉันเหงานี่ฉันไม่มีอะไรทำ
ขยันจริงๆเลยน้องพี่คนเนี้ย เออเปามาก็ดีแล้ว พอดีว่าพวกเขาสองคนสนใจพื้นที่เช่าของเรา แต่พี่บอกว่าราคาเช่าอ่ะเดือนละ50,000สัญญามัดจำ3 เดือนก็150,000เขาก็เลยขอต่อราคาเราอ่ะเดือนละ30,000พี่ก็เลยจะปรึกษาเราว่าเราจะลดราคาให้พวกเขาสองคนไหม
เปาโล แล้ว
อ๋อ พวกเราสองคนเป็นพี่น้องกัน แต่เอ๊ะ รู้จักกันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิครับ เปาโลเนี่ยเพื่อนผมสนิทมากตั้งแต่สมัยมัธยมแต่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะดีใจมากเลยที่ได้เจอวันนี้นะเปา
โอ้ย ใช่ค่ะเนี่ยตอนเด็กๆนะคะสนิทกันมากเลยค่ะนั่งโต๊ะข้างๆกันโอ้ยหยอกเย้ากันประจำ <laughs> ดีเลยเปา งั้นแกช่วยลดราคาให้ฉันหน่อยนะ
ตอแหละ ไม่ลดค่ะพี่บุ๋มยังไงก็ไม่ลด
อ้าว ทำไมล่ะเปา พวกเขาสองคนเป็นเพื่อนเปาไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ลดให้เขาล่ะ
ก็เมื่อกี้แหม่มเดินผ่านร้านกล้วย ดูถูกฉันด่าฉันสารพัดมิหนำซ้ำ ยังโยนกล้วยฉันแล้วก็เหยียบกล้วยฉันอีก คงคิดว่าฉันตกอับ
เออเออเปา โอ้ยแกจะถือสาอะไรล่ะเราเนี่ยก็หยอกกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะลดให้หน่อยนะ
เออ นั่นสิเปา พอดีว่าเราสนใจทำเลตรงเนี้ย
ฉันก็อยากลดให้แกนะ แต่แหม่มไม่ได้อยากเป็นเพื่อนฉันทำไมฉันต้องลดให้ด้วย จะบอกอะไรให้นะแหม่ม ที่ที่เธอยืนอยู่ แล้วก็ที่อีก200 ไร่ก็เป็นที่ของฉันแล้วก็พี่สาว รวมถึงหมู่บ้านด้านข้างเนี้ยก็เป็นของฉันด้วย แหม่ม ถึงฉันจะขายกล้วยหรือทำอาชีพอะไรแกก็ไม่มีสิทธิ์ดูถูกหรือด่าใครก็ได้นะ คนที่เขามี เขาอาจจะไม่โอ้อวดก็ได้ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะ